รู้ว่าบ้านของลูกชายแล้ว
เอาเบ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 า
เออ ควานทิวต้องไปลัดหน้านะครับ
ทิวต้องไปลัดหน้าเพราะว่าจะวิ่งแล้ว
กลัววิ่ง กลัว
สิแล่นแล้ว โอ้ แม่ขันแล้วขารับ เอา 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 รับ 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 เออ เก่งจังเลย
แม่ณัฐา มาครบทีมครับวันนี้ โอ้โห สุดยอดมาก จ้าจ๋าก่อน โอ้โห เหยียบอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม โอ้ย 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 เอา สิไปบ้านเขาละหอบหญ้าเจ้าของไปนำมา บ่ไปกินหญ้าบ่ เอา โอ้ย ขอจักหน่อย ขอจักหน่อย แม่น้องอ้อยจะขึ้นแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว เหยียบขาหน้า แล้วก็เหยียบซ้าย เหยียบตรงนี้ ขวาเหยียบตรงนี้
แม่ขัน แม่ขันหนูนอนก่อน
แล้วก็มือจับไว้ก่อน
โอ้ มันไม่ถึงสิ มาไหน
โอเค นั่นไง โอ้โห โอ้ เก่งมากเลยอ่ะ ควานทิว ช่วยด้วย ควานทิว ช่วยด้วย ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป
โอ้ย เก่งกว่าแม่ดาวอีก
โอ้โห สุดยอดมาก เก่งกว่าแม่ดิว
เอ้ย ไม่กล้ากลัว
บอกได้เลยว่าเก่งกว่าแม่ดิวนะ แม่ดิวไม่เคยขึ้นแม่ขันเลยนะ <laughs> ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับเนี่ย
เอาไปเร็ว เออ แม่ขันดูแลพี่อ้อยด้วยนะคะ ดูแลแม่อ้อยด้วย
ตอนนี้แม่ขันพาแม่น้องอ้อย ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะ บอกว่าจะพาไป บอกแม่ขันไว้ว่าให้พาไปบ้านพี่ชัยมงคล เอ้า เสียงใครเนาะ
โอ้ย รับแน่ เอาแน่ อ้อยแม่
เอาขึ้น เอาขึ้น ป๊าด
แม่อ้อยเก่งมากเลยค่ะ เก่งมาก
เก่งสุดๆ
เออ ไม่ต้องนั่ง
สมเป็น FC ช้างมากๆ เลยอ่ะ
ไม่ต้องให้นั่งลงนะจ๊ะ ขึ้นผาเลยนะ
แม่อ้อยเก่งมาก สุดยอดจริงๆ
ไปหาพี่ชัยกันค่ะ ไปหาพี่ชัยไปหาน้องโคแล้วก็ไปหาพี่บุญส่งค่ะ รออยู่แล้วสามเชือกเราจะเอาแม่ขันไปเป็นเชือกที่สี่เอาแม่ขันไปสมทบเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมีการพาช้างไปอาบน้ำไปเล่นน้ำแล้วก็เดินรอบหมู่บ้านเลยค่ะ ให้แม่ FC ขี่ช้างรอบไปเลย
รอใครอ่ะ
แม่ขันรออะไรคะรออะไร รออะไรคะอ๋อรอพ่อ
รอใครอ่ะ เอ๊ะรู้กระดิกขาด้วย
กระดิกขามีกระดิกขา
เออ ป๊าดสุดยอดแท้
แม่ดาวมีลูกสองคนแม่เล็กสองคนหนึ่งพี่ชัยคนหนึ่งน้องอันดาโอ้ยถ้าไล่อย่างนั้นมีประมาณ10หนูมีตังค์ด้วยไงแม่ลุงขามีตังค์ก็ใช่นะ แม่พัดอยู่ใส่เนาะแม่พัดหอนใส่แล้วเนาะค่ะแม่จันทำขี่ลงน้ำเลยแม่ลุงสวัสดีค่ะแม่นก
สวยไม่พอเก่งด้วยอ่ะ สุดยอดอีหลี
กล้าขี่ช้างเด้อ ผู้ใดห้องโกโกโกใส่สภาพ
พี่โชค พี่นอดพี่สาวเขาเด้
พี่หยด
พี่สาวเขาไปแห่งานเนาะ นำทิพย์ไปแห่งานอยู่บ้านเบงเด้ มันนี่ก็จงไว้
สวัสดีค่ะแม่ลุงค่ะอยากเห็นแม่ขันวิ่งเอาไงดีอยากเห็นแม่ขันวิ่ง
อยากเห็นแม่ขันวิ่งเหรอ
เอารอพ่อเอารอพ่อ
<laughs> เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่ง แม่อ้อยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหดเนาะคนพอรถเหมือนไปดูรถซาเล้งไหม โมแมนขั้นนี้เด้อจากคนละขั้นเด้อ ขั้นนั้นพ่อแม่จองไว้ผู้ใดใบน้ำเด้ ไปรับ
ไปเลยไปเลย
จากบ้านหลอกขาใช่ค่ะไปรับมาจากบ้าน
นี่มีบอกว่าไปไปไปด้วย โอ้โห
แม่ขันแม่ใช่ค่ะแม่ขันเงินค่ะนี่
สุดยอด
นี่นี่นี่ ทางมาบ้านพี่ชัยค่ะก็จะร้อนหน่อยนะคะช่วง บ่ายตัวนี้เนาะสภาพหอนแห้ง
บาย
ช่วงบ่ายค่ะบ่ายครึ่งค่ะก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ พอหอนกินแม่ดาวขอนแก่นมาคือหอนทุกคนค่ะแม่อ้อยน่ารักขี่ช้างน่ารักจังครับ <laughs> น่ารักมากค่ะไม่กลัวเลยค่ะนี่นี่นี่ไปแล้วแม่ขันก็พาเดินแบบคุณครู
เอา
ขันใหญ่จะยังไม่พอแม่ดา
เอา รู้ว่าบ้าน
วก็ชวน
ของลูกชายแล้ว
เอาเบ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 า
เออควานทิวต้องไปลัดหน้านะครับ
คนทิวต้องไปรับหน้าเพราะว่าจะวิ่งแล้วค่ะ
กลัววิ่ง <laughs> กลั
สีแลนแล้วสีแลนแล้ว โดนกินแล้ว
วแม่น้องอ้อยตก
เดินกินเพื่อนแล้วค่ะ
โดนแล้วกินลูกชายอ่ะ
ขับช้าจังรีบๆหน่อยมาค่ะไม่ค่อยเก่งค่ะกลัวพ่อจะไม่พาเดินไปอยู่ค่ะใช่ค่ะเดินไปอยู่ไปรอพ่อแม่ลุงบอกแม่ขันแต่งลงน้ำให้แม่อ้อยแน่ พ่อแม่จองไว้ค่ะขี่ยกล้อเด้อแม่นงรักสวัสดีจ้า เห็นเพื่อนแล้วเริ่มวิ่งแล้ ว แม่อ้อยเซียนอ่ะเก่งอ่ะเดี๋ยวส่งมาวินขึ้นช้างอ่ะส่งลูกชายเป็นตัวแทนเนาะแม่บี แม่บีไม่กล้าส่งลูกชายแทนเอานะคะ
มาถึงตอนไหนอะแม่บี
แม่บีอีกกี่ชั่วโมงเอ่ยตอนนั้นแม่บีบอกว่าอีกชั่วโมงกว่า
เอา เจอลูกชายใหญ่ไม่ไปอ่ะ
เออ ลูกชายไปไหนมาเจอลูกชายใหญ่ด้วยนี่ใจ วิ่งตามมา มาแล้ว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  เออเบานะเบานะเฮ้ยแม่ปรบมือให้เออมีกองเชียร์นั่งปรบมือให้ด้วย แม่ขันหน้าตี แม่นี้คันแถวแม่อ้อย555เอาละเด้อ
แม่อ้อยขี่แม่ขันอยู่จ้ะเนี่ยอันนี้ก็แม่อ้อยจ้าวันนี้แม่
เอาแม่บีอีก 85โลอีกนิดเดียวค่ะ
FC มาหา
ถ้าลงขา120,000
เอายังไงลงยังไง
ลงลงยังไง
เออทักทายกันน้องโพทักทายกันกับแม่ขัน
รับได้ไหมเอาขารับได้ไหมแม่ขันแม่ขัน
โอ้แม่ขันเอาขารับเอารับ
เอารับเออเก่งจังเลยแม่
เออเออเออ ลงย้อยลงแล้วถึงแล้วถึง
ฟันของแท้ อุ้ยใจรัก
สุดยอดมากโอ้โห
คุ้มมากคนนี้มานี่สุดยอดแม่อ้อย
แน่นอนมากเลย
สมัครเป็นควานพ่อเป็นควานหญิงได้ปะ
<laughs>
ผ่านบอผ่านบอ
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านใช่ไหมแม่บอกของแท้แม่อ้อยแม่เป็นบอก
ผ่าน
เอาไปไหน เอาแม่หมูเอาแม่ขนุน
เอาแล้วพี่กับน้องหยอกกันแล้ว ของแต้แต้วมา
เอาหยอกกันอีกแล้วได้พลังแล้วหยอกกันอีกแล้ว
<laughs>
อุ้ยบางหันคือแม่นอนที่แม่ขันพอดีกันเลยอ่ะ ใหญ่มันเด้อแม่อ้อย
ต่อไปเราจะต้องดูแลรักษาดีๆนะครับ
แม่บินมาไอ้แม่
แม่ขันของเรา เดี๋ยว
แล้วปวดเนาะ
มีควาน ใครอยากจะขึ้นก็ไปได้อะ เดี๋ยวแม่ขันหายเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ต่อไปเราจะต้องดูแลรักษาดีกว่านี้
แม่ก็ใส่
ใครอยากจะขึ้นก็ขึ้นได้อะแม่ขัน
เหมือนน้องแหม่ม
เอาแล้วครับ วันนี้นี่ บรรยากาศน่ารักมาก อบอุ่น
ขนมเจ้าเบิด
แม่ FC แม่น้องอ้อย
ขนมปัง
แม่ยุ
กินขนมปังเปล่า
แม่ณฐา
แต่ว่าใส่
มาครบทีมครับวันนี้ โอ้โห สุดยอดมาก จ้าจ๋าก่อน โอ้โห เหยียบอย่างเดียวครับ
เอามันสุกปะล่ะมันคือเหยียบยากแท้
กินได้ไหมแม่
เอา
โอ้วิธีทำกิน
ก็กินได้ ถ้าจุกมันสิเหยียบง่ายก็ง่าย
ควานช้างเขารู้แม่ยุ ควานช้างเขารู้นี่
แม่ยุยิ้มไม่ได้อะ
เอาไปลองไม่รู้
<laughs> สุดยอดมากๆครับ มีความอบอุ่นและก็ดีใจยิ้มได้ทุกคนเลยนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่อ้อยความรู้สึก
แม่ขันขี่ง่ายจ้ะ
แม่ขันขี่ง่าย แม่ขันขี่ง่าย แต่ว่าพี่ชัยไม่รู้เลย แต่พี่ชัยยังไม่รู้ เดี๋ยวพี่ชัยลองก่อน พี่ชัยลองตอนเย็นนะ แต่แม่ขันขี่ง่าย
ตอนเย็นลองพี่ชัย
ไม่ แม่บีจะมาลองอยู่
เหรอ
แม่บีอยู่ไหนแล้วนี่
อีก 85 กิโล
โอ้โห 85 กิโล
แป๊บเดียว 85 กิโล
อือฮึ
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
แม่บีบอกคนบ่ได้บอกว่าอยู่ไส แต่ว่าบอกว่า กำแพงเพชรพุ้นได้แม่
ก็ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้เรียกน้ำย่อยไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม